ครับ พู้นน่ะ เอ้า ว่าตาบ่มาว่าซั่น ตัวหน้าแต่
คนละตัวเนาะ ข่อยว่าพ่อบ่ได้มาเอางัวเขา
โอ้ ตาเอามาวัวเข้าคอก โอ้ย ข่อยขึ้นรถกัน ข่อยย่านงัวซน <laughs> ข่อยย่านงัวซน <coughs> ครับ โอ้ ตาเพิ่นมาเอางัวเข้าคอก นะครับ นะครับ งัวเพิ่น อันนี้ป่ายางลุงกับป้าบ่นี่ หกๆ นี่ ตาสวัสดีครับ ขอจักขาเลยนะตา ซอยจุ <laughs> ขอขางัวจักขาแหน่ สนอกสิซอยจุ <laughs> อันนี้ก็เป็นสวนยางลุงกับป้านะ หกหก เพิ่นบ่มาสวนยางเพิ่นจักเทื่อ ไปแม่ ไปไล่งัวทำไมนะ โอ้ เจ้าว่าย่างอยู่นี่
ไล่ๆ มาจะน้อย
ก็บ่เคยไล่เนาะ งัวข่อยก็บ่ได้เลี้ยง งัวข่อยเป็นเลี้ยง
ไปแล้วครับ น้าต่ายไปไล่งัวเข้าคอกแล้ว ไป เข้าคอก เข้าคอกลูก กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว <laughs> ฮะ นี่นะครับ คาวเกิร์ลนะครับผม ผู้หญิงเลี้ยงวัว <laughs> ผู้หญิงเลี้ยงวัวครับผม พู้นนะครับ พู้นนะ
มันผิดหม่องใด
ฮะ
มันผิดหม่องใด
ก็บ่ผิดล่ะครับ ข่อยสิพาพับ พับใส่กระเป๋ารถงัวหั่นนะ คือน้าต่าย คือ
ไล่เงินแสนเงินล้านก็ยังบ่อนซ้อนได้อย่างนี้ เงินแสนเงินล้านนี่
โอ้ เงินแสนเงินล้านเด้ โอ้ ตัวละหลายแสน ตัวละเป็นแสนอยู่เด้เนาะ แบบนี้เนาะ แพงอยู่เด้เนาะงัวเนาะ ไป เอาตัวน้อยคือบ่มาบัดนี้ เอาแล่นซนเลย แล่นซนเลย <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้ว <coughs> ห่าว ห่าวดองดอง ไป โอ้ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกครับผม เอางัวเข้าคอกครับผมนี่ครับอันเด็กเลี้ยงงัวด้วยครับนี่ครับยางน้ำกลนเพิ่นอยู่นี่ครับ เอาแต่ก็มาติบัดนี้ เพิ่นสิมีหม่องจอดรถบ่ล่ะบัดนี้ เพิ่นคือเอารถใหญ่มา
มันก็ใส่ตามา
ฮะ
ไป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 เข้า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  ยังเลือดไหลไปพอ
ไปแล้วเข้าคอกแล้วครับ วัวเข้าคอก
เป็นน้ำเจ้าเนี่ยละว่า
นี่หยัง
อันตาบ่มา
เอาติ จากแล้วบ่เห็นเพิ่นเนาะ
ก็ว่าอยู่
โอ้เมื่อกี้เราก็มานี่ได้ตอนนี้ <laughs> โอ้ยแต่มาแล้วมาแต่มาแล้ว แต่มาแล้วนะแต่มาแล้ว
วันนี้นะแต่เร่งรีบมาก
<laughs> ฝ่ามาของว่าคอก
เป็นเพราะแอชิดนะครับ
เดี๋ยว ผมบ่ได้ตัวได้ผมบ่เห็นตาอีหลีห่วย
ตัวว่าบ่เห็นนั่นบ่เห็นตาซ่าน
ผมบ่เห็นอีหลีเนาะ
บานี้อัน
ผมก็มานั่งถ่าตั้งว่าโดนสงสัยเพิ่นไปอยู่น้ำงัว
ไปว่า
แต่สวัสดีครับ
ก็บอกน้องเขาว่าจักแล้วอีพอยังบ่ทันมาเอาหัวเขาคอกเด้อว่าซั่น
ไม่โดนไปไม่ได้โดน
เว้า
ฮะมาได้สักพักหนึ่งแหละครับผม
คุณบานี้นะแต่800,000มา
เสื้อหาหนูมานำโอ้ครับผม
อาหารหนู ทำไมถึง
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นนี่ได้ครับผมอันนี้เป็นคือ FC จากญี่ปุ่น FC จากญี่ปุ่นเอาถือให้น้ำเนี่ยโอ้ย <laughs> FC จากญี่ปุ่นครับผม
ก็เอะ
มอบเป็นของขวัญวันเกิดตาครับย้อนหลังครับ
ครับ
ก็ดีครับผมครับอุ้ยอย่าไหวผมครับเอาตาเอาตา
Y Y Y
FC
Y
พี่
FC ชื่อว่าจังไหน
FC จากญี่ปุ่นครับผม
ครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC จากญี่ปุ่น
ครับผม
ใช้ของแท้คนสวยเปล่าเนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
บ่แมนนะ
<laughs> ตาก็ขอตาได้รับเลยนะครับ ตาขอขอบคุณนะครับ
ครับผม
ที่ให้ความเมตตาแล้วก็ให้เงินเป็นของขวัญวันเกิดของตานะครับ
โซ่ โซ่ดูจากบัตรจากพัน
ครับสองครับ
สองบ่นับมึงดูหาเขาเล็บชิดเมื่อกี้หาดิบขึ้น
ครับก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับผม
ผ่านช่องของ
ชิดปากแปรครับ
ชิดปักแปรครับนี่แหละไม่อยากพูดตัวคำสุดท้ายแหละ
ครับ ปากแปรแปลว่าปากเป็นจูบได้ตา
บ่แม่
อันในความคิดพ่อ อันปากแปรแปลว่าจังใด
แปลว่าปากเป็น
เออ ก็ปากเป็น เว้าเป็น เว้าเก่งครับตา เออ ครับผม เฮาก็อย่าไปมองกันทางที่ร้าย เฮามองทางที่ดี คิดบวกครับตา <laughs> ตาบวกอย่างเดียวยังวะ <laughs> เดี๋ยวมอบตังค์ เดี๋ยวมอบตังค์ เดี๋ยวมอบตังค์
เร็วๆ เร็ว
มอบให้ตาชาญก็ได้ มอบให้ตาชาญก็ได้
ไม่ มอบให้น้าแตนี่แหละครับ
เออ แล้วแต่
ติดเล็บบ่ล่ะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้หนู 25 ตัว
โอ้
มีแถมบ่นี่น้าแต มีแถมบ่
มีแถม มีแถม
แถมนะครับ นี่ครับ 5,000 บาทนะครับผมนะ โอ้
กล้องเจ้าคือมามืดแท้
จาก FC จาก FC ไม่หยังกล้องข่อยมืดเลย
หนู พรุ่งนี้น่าจะเตรียมของ น่าจะเตรียมของ
อ๋อ ได้มื้อใดบัดนี้
ได้ประมาณพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ 29 ครับ น่าจะที่ 30
30
30 บ่
30 ก็สิตื่นเช้ามากก็สิอบเลย อบแต่เช้าเลย
อ๋อ
เพราะว่า 30 ประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าจะสุก
พู้นเด้ ได้แบมือเอาอยู่
แบมือแล้วบัดนี้ เอ้า
ชั่วโมงครึ่ง
โอ้ย ยึดทรัพย์ โดนยึดทรัพย์
ยังคากล่องอยู่ได้นี่
ประมาณชั่วโมง
โอ้ย อย่าพามา ครับ
ก็ลูกก็ให้พ่อ
อ๋อ
พ่อเก็บก่อน
ครับผม
แม่นบ่ ยังบ่ทันยื่นให้ได้บางหนึ่งหั่น
เพิ่นทันได้ยื่นให้เด้
ยังบ่ทันยื่นให้
ว่ามือตัวนี้มัน
ตาคือเป็นจังซั่น
มือทางนี้มันแบไว้เนาะพ่อเนาะ
เอ้ย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ใคร
FC จากญี่ปุ่นนั่นแหละที่เพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้น้าแตนะครับผม
อ๋อ ที่ซื้อโทรศัพท์ให้ด้วย
ใช่ครับ คนเดียวกันครับผม
แต่ว่าตอนนี้น้าแตยังติดหนี้
หนูชิดสองตัว
หนู <laughs> ชิดใช่ไหม แล้วก็จะมีของใครนะ ไอ้ของเอ็มเดอร์บ่ สาม แล้วก็
กาลาของเอ็มเดอร์ละสามตัวกับ
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน อันเดียวกันครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้กันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งครับ ผู้ใดสิมาอีก นั่นเด้